นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา Youth the Control หรือเรียกสั้นๆว่านักเรียน YC นักเรียน YC คือ นักเรียนที่รักและปรารถนาดีต่อเพื่อน ได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากเพื่อน มีทักษะในการสื่อสาร มีความสามารถในการให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเพื่อน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ว่าในด้านการเรียน ปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาอื่นๆ เป็นรากฐานความรู้เพื่อการปฏิบัติงาน
ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว วัยรุ่นไทยได้รับการครอบงำจากสื่อวัฒนธรรมจากต่างประเทศ ทำให้เกิดปัญหาสังคมที่วัยรุ่นต้องเผชิญ บางปัญหาเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ วัยรุ่นจึงหลงในทางที่ผิด สาเหตุก็มาจากการตัดสินใจหุนหันพลันแล่น และไม่มีที่ปรึกษาที่จะคอยแนะนำช่วยเหลือ วัยรุ่นจึงต้องการใครก็ได้ ที่คอยรับฟังเขา ดูแล คอยเป็นกำลังใจให้ในยามที่ท้อแท้และสิ้นหวัง
สภาพแวดล้อมซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและค่อนข้างสับสนซับซ้อนมากขึ้น ทำให้เด็กและเยาวชนเสี่ยงต่อการเผชิญปัญหาทวีเพิ่มขึ้น การสร้างมาตรการในการสร้างภูมิคุ้มกัน ปกป้องส่งเสริมนักเรียนในทางที่เหมาะสมจึงเป็นภาระสำคัญของสถานศึกษา ระบบช่วยดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สถานศึกษาดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น